สปอร์ตนะครับหรือที่เรียกว่า CEO นี่เอครับผมนายกสมาคม e ีสปอร์ตเพ่นไงสำหรับช่ <c oughs> องกำนันนะสำหรับช่องอื่นผมไม่ให้ผมไม่รู้หรอกแต่สำหรับผม,มใช่แนะ่ <c oughs> ผมจะขึ้นให้สามสี่เดือนไปเลยโอ้เยอะมากอจอน ขขาไว้ให้คุณเอกพัน่ามันปืนตบตบเลยตไวไหมไอเราไปซื้อของคุณเอกพันสวยงามมากชอบใจจรมันโดนกลางอยู่คุณเอกพมาเลย พื้นที่เราได้เปลี่ยบมาก<ป>เก็บปุ๊กไหเข้าไปฆ่ามันเลยรคดูก้าวระวังนะมาชุบเพื่อนมันแล้ว Twenty-five remain. Solid work so to Hostile dropping into the area. Reinforcements are on the way. Gas is right on your tail. Positive ID on the bounty target. Let's make this quick. You're not dead yet. It's hot. hot. It's ไม่ใช่ไหน้วไปแล้วอมัข้างนอกข้างนอกอกันมบคบนารรับบุหรี่กับันเต้ก็เตเดี๋ยวผมมาข้ามผมไปข้ามให้

UAV active. Wait, Done with the search. Return to the base. Requesting recon. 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 UAV Enemies in the recon. area.

Gas is moving Enemy precision airstrike Stay alert Enemy Woohoo! precision airstrike Stay alert no! Hostile drop in the area okay. Watch the skies we're in the safe zone you ได้อยู่ได้อยู่มันค้าเหรอไม่ผมโดนยิงแต่ระยะไกลอยู่ผมโดนยิงจากคุ๊บครับคุ้จอนนอนลงนอนลงสวยงามครับขอบคืนลงหลุดเข้าไหน้าเลย Oh, I'm sorry, Justin. One bot out. Enemy UAV active. Enemy UAV active. Enemy UAV active.

กเดกกัพันปั่นไวมาแล้วข,ข้างหลังข้างล่างมีนะกูดมกาขวามือโดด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 

กูเด็กกระพันใส่มันหน่อยเออเอาตายพี่เอาให้หมดกูเด็กกระพันยิงให้มันจิงเลยยิงมันทิกนี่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 ชุบผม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 กูเด็กกระพันเวลาไม่พอแล้วนอนลงนอนลงนอนลงขับครถกับ ได้วะอย่างนั้นเรียนก็พันเดือดปัเรียนก็พันแบบนั้นแหละไม่เจ็บปวดแล้

จะมีปอดกระสุ่มบ้างไดจเย็นนะตเดียวนันพวกเรานีที่สุดครับรอเลยรอเลยถ้าล่างมีจุกเก็บเสียด

Move. Gas is inbound. <laughs> malo, malo. I'm here. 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 ủa rồi đó, đi qua. đi tham ban sao đi tham ban rồi. Mày đâu, mày đâu? Fucking you safe, so. You time's nearly up. Finish the mission. Hey, you a Hello, Hey, where are you